ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แป้งภูมิใจเสนอมากนะคะ เพราะว่าวันนี้คือวันของเรา คือประเด็นอะคือเหวยเหวยอะไปเจอโปรโมชั่น cashback จาก Bosch มานะคะ ก็คือตอนนี้เขาแจก cashback ให้ 40 ยูโรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดจากราคาปกติอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ 200 กว่ายูโรนะคะ ก็คือพอเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าเว็บไซต์ของ Bosch นะคะ แล้วเราก็จะกรอกข้อมูลนะคะต่างๆ แล้วก็ถ่ายรูปสลิปของเรานะคะ แล้วก็อัปโหลดเข้าไปในไฟล์ของ Bosch นะคะ จากนั้น Bosch เขาก็จะส่งเป็น cashback กลับมาให้เรานะคะ 40 ยูโรค่ะ แล้ววันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่แป้งรู้สึกว่ามันคือวันของเรานะคะ นั่นก็คือ Animal Crossing ของเรานะคะ มี Raymond มาเข้าแคมป์ค่ะที่ campsite เดี๋ยวแป้งจะให้
Baby,
ดูต
if win this game, he will move in.
อน เดี๋ยวแป้งจะให้ดู ตอนนี้ให้เวยเวยเล่นแทนให้อยู่นะคะ
Let's see, it's 25% off.
โอเค wait, I gonna change the camera นี่ค่ะ
Put just color 50%, baby.
50-50. I think he like the red one. Oh, black. I like the red. What do you think? Okay, red.
Guess I better pack my bag.
Oh, he gonna move here.
Oh. Hmm.
Oh, oh, it's my day.
Okay, finish.
Okay. โอเคค่ะ เรากลับมาแกะกล่องกันนะคะ หลังจากที่เราได้ Raymond มาอยู่ในเกาะของเราแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกล่องของขวัญของเรา So this one is the Easter gift. ของขวัญอีสเตอร์ของเรานะคะ
And Christmas gift.
<laughs> And Christmas gift also. Oh.
And birthday gift.
And birthday gift again. โอเค เราอธิบายก่อนนะคะ คือหน้ากล่องของเรานี้นะคะ เขาก็จะเป็น Type 4 นะคะ ของเราเป็นรุ่น MUM5 นะคะ เป็น Creation Line นะคะ ไม่ใช่
It's mom. Mom five.
Mom 5 yeah.
Mommy.
But basically they also have like a special
Starter line.
Starter line, professional line. This one just creation line.
It's already the medium level.
อือฮึแล้วก็อันนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวที่ติ๊กถูกนะคะ ที่ติ๊กถูกให้ก็มี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้นนะคะ
นะคะ โอเค เรามาแกะกล่องของเรากันเลย You gonna open with me?
Yeah. I just stay beside you is enough.
Mm-hmm. Now I want you to explain also. Okay, maybe you need to help me to take it out because it's heavy.
Yeah.
Oh, you want to move on the table?
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบตัวฝาที่ปิด เราถือว่าเป็นการอัดวิดีโอไปในตัวเลยนะคะ ว่ามีข้าวของเสียสิ่งใดเสียหายหรือเปล่า
Keep the package first.
อือฮึโอเค เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็คือเปิดกล่องลังมานะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องโถ แล้วก็ตัวที่ป้างบอกว่าเป็นตัวบดนะคะ แล้วก็อันนี้ที่บดเนื้อ หัวบดเนื้อนะคะ โถเครื่องปั่นนะสมูทตี้โอเค Which one you gonna take out first? Maybe you want me to take this out?
Put on the floor.
นี่ตัวเครื่องของเราเป็นสีขาวขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวเราจะไปลองบนโต๊ะกันดีกว่านะคะ จะได้วางง่าย But anyway, we can connect with the plug, right?
Mm-hmm.
Okay, move. นี่ก็คือหน้าตาของน้องนะคะ โอเคค่ะ เราย้ายมาแล้วนะคะ เราย้ายของมาบนโต๊ะแล้ว เราจะมาลองเครื่องกันนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้นะคะ ถ้าที่แป้งดูรีวิวนะคะ ก็คือเป็นเหมือนที่บดถั่วนะคะ เป็นแบบนี้ ก็คือใส่ถั่วไปนะคะ แล้วก็ต่อที่ตรงนี้ อันต่อที่ข้างบนนะคะ แล้วถั่วมันก็จะบดลงมาข้างล่าง อันนี้ก็เป็นโถปั่นสมูทตี้นะคะและอันนี้ก็คือ ที่บดเนื้อ แป้งคิดว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ก็มันอยู่ใน optional ที่เขาแถมมาให้อะ Do you think what is this for this? No. For the beef. เป็นเหมือนที่ น่าจะเป็นที่ทอดตรงนี้
ใส่เนื้อลงไปนะคะแล้วมันก็จะบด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 ออกมาตรงนี้
และอันนี้ก็เป็นฝาปิดโถ วิธีการเปิดนะคะก็คือกดปุ่มดันตรงนี้นะคะ เครื่องมันก็จะหงายขึ้น และเขาก็มีกระเป๋าใส่อุปกรณ์นะคะ
ในช่องแรกนะคะก็จะมีหัวตี3อันนะคะเหมือนที่แป้งบอกเหมือนที่เราดูข้างกล่องนะคะ
เป็นหัวคลุกสำหรับขนมปัง สำหรับตีแป้งนะคะ แล้วก็สำหรับตีครีม แล้วก็อีกด้านหนึ่งของเราก็คือ ใบมีดนะคะ ใบมีด3ใบ เอาไว้สไลด์อะไรพวกนี้นะคะ สไลด์ผัก
I think this one broken.
You want to try?
Okay, let's move to the kitchen. Oh, really fit.
But anyway, if you want to use it, you just try to do like this.
Maybe put like this is better.
Okay.
Maybe I will bring the bowl to see the space.
Try to see how space is it. How was the space?
Yeah, I think put like this is good. Like
When I prepare something, I just prepare something, prepare something.
Thank you. และนี่ก็คือที่วางเครื่องปั่นของเรา และนี่ก็คือผู้ใหญ่ใจดี
A few moments later.
ขณะนี้เป็นเวลา Baby, can you tell me what time is it right now?
12.
<laughs> ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ หลังจากที่เราวางเครื่องปั่นของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ สามีก็มากระซิบแป้งว่าอยากจะกินมิลค์เชคนะคะ
ถึงว่าเมื่อกี้นะคะ ตอนที่เราลองนะคะเหวยเหวยบอกว่าเรามีกล้วยอยู่ และนั่นก็คือสิ่งที่เหวยเหวยอยากกินนะคะ ก็คือกล้วยปั่นนมนะคะ
โอเค เราจะใส่น้ำแข็ง นี่นะคะ เราใส่น้ำแข็งไปประมาณนี้เพราะเหวยเหวยกินคนเดียว แล้วก็ใส่นมไปประมาณเท่านี้ละกัน And banana. นี่ก็คือกล้วยของเรา ใส่กล้วยหนึ่งลูกไปเลยนะคะ <laughs> I want to record film.
Yeah. Careful your milk tea.
แป้งกำลังหั่นกล้วยอยู่นะคะ แล้วอยู่ๆก็มีสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะเฮ้ย
Come on.
Someone want banana? Oh, someone want banana, Finn. Who want banana? เฮ้ย Cannot, cannot. โอเคค่ะ เรามาหั่นกันต่อนะคะ ใดๆคือการกินนมปั่นตอนเที่ยงคืน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำผึ้งที่เวยเวยทำการละลาย น้ำผึ้งของเรานะคะ Oh, I use the spoon.
No. I think you just do like that. It's already sun coming up.
Nothing.
Nothing, huh?
Not hot enough. โอเค เราจะมาลองปั่นกันนะคะ กับเครื่องปั่นใหม่ของเราตรึงอุ้ย One, two, three. ปัญหาของเราตอนนี้นะคะ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งไม่ไหลนะคะ
ไม่ได้
ไม่ไหล Oh, can use this one, the brown sugar.
อืม
โอเค เราเปลี่ยนแผนนะคะ เราใส่น้ำตาลอ้อยแทนนะคะ ช้อนชา ใส่เป็น brown sugar แทนนะคะ โอเค the last round. One, two, three, go! Okay, no sound of big ice.
อืม
เว้ยเว้ยกลัวข้างบ้าน กลัวข้างบ้านมาเคาะประตูนะคะ ก็เลยบอกให้แป้งหยุดก่อน โอเค นมกล้วยของเรานะคะ เราจะมาลองดูกันนะคะ ตึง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  We're gonna see your reaction.
This summer gonna make this alive.
อร่อย อร่อยมากเลย I feel really delicious เหมือนเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งมันเยอะอะค่ะ
I do.
แต่ว่ามันมีกลิ่นนมกับกล้วยหอมอะ อยู่ แล้วมันก็มีความเย็นที่แบบไม่ได้เย็นแบบเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวน้ำแข็งเลยอะ อร่อยมาก อันนี้ขนาดแบบชั่งตวงวัดมั่วๆนะเนี่ย โอ้โห
No,
ฟิน upset no
no, no, your share.
banana ไม่มี banana เหลือให้ฟินเลย Yeah, I should left some small pieces, but I forgot.
It's okay.
โอเคค่ะ เราบอกลาคลิปนี้กันจริงๆแล้วนะคะ Good night เที่ยงคืนของเรา Is like the drink for midnight.
Mm-hmm.
Ah, but maybe next time I can put the whey protein. You can put the smoothie with the whey protein also.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Useful เห็นไหมคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ เราต้องพยายามหาประโยชน์ให้กับเขาด้วย โอเคค่ะ ก็ลากันจริงๆแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.
Do you like it?
Mm-hmm.
บ๊ายบายฟิน